โห ปะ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 
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
การ์ดครับผมงานแต่ง
การ์ดงานอะไรคะเนี่ย
งานแต่งครับผม
งานแต่งของใคร
ของม่อนครับ
ม่อนกับ
ม่อนกับคุณแป๊กครับ
เจ้าสาว
เจ้าสาว
วันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้าพฤศจิกาครับ
ยี่สิบเก้าเฮ้ยยี่สิบเก้า งานแต่งพี่ม่อนเขา
ใช่
ฮะ
ใช่
แต่งที่ไหนอะไรยังไงบอกหน่อยครับ
เออ เทียบแต่งที่ไหนอะไรยังไง
แต่งที่อวันนี่พลัสครับเจริญนครครับผม
เออเจริญนครหกโมงเย็น
หกโมงเย็น ใช่ใช่แต่งครั้งเดียวพอครับ
แต่งกี่ครั้ง อ๋อหมายถึงงาน
ชีวิตคนเราต้องแต่งครั้งเดียว
ครั้งเดียวย้ำก่อนย้ำงานเช้ากับเย็นไง
แต่งบ่อยอะไรล่ะ เขาต้อง
งานเช้ากับเย็นตอนเช้าก็แห่สิงโต
เอ อ
เนี่ยไอออสแห่โหที่โหดีมากไอออสอ่ะ
ใช่
ก่อนจะเดินไปขอเจ้าสาวเนี่ยปุ๊บมีโหด้วยครับ
ครับ
อ้าวโหยังไงครับ
โห ปะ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 
อ้าว
โห ปะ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 
อ้าว
โอ้ย
เจ๊แต๋วจะไปขอเจ้าสาวด้วยตัวเองด้วย
อ๋อได้ครับ
อ่ะไปขอยังไงฮะเจ๊เจ๊ไปขอเจ้าสาวกับพ่อกับแม่เขา
โอ้ปะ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 
ไม่ใช่ พูดจีนไปขอดิโห
ของเขาครับผม
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษก็ว่าเออเจ๊แต๋วก็ไปขอเจ้าสาวให้กับม่องเพื่อจะไล่เป็นคู่ผัวตัวเมียกลางอยู่กลางจงไม้เท้ายอกทองกระบองไม่มีเพราะว่าเล็กมาก
เขา
ฮะ
พยายามเจ้าบ่าว
อ่ะไม่ไล่ กระบองไม่มีแต่งทำไมกระบองไม่มี
เก้าแน่นอน
ยี่เก้า
ยี่สิบเก้าขอบคุณครับเรียนเชิญขอบคุณลูกพี่ครับ
อาร์มไม่ใช่อาร์ม
ครับครับไปเถอะพิตตี้เยอะอยู่ตรงที่หนึ่งเออ ไม่เหงาไม่เหงา ถ้าเมาเดี๋ยวเปิดห้องให้ โปรโมชั่นดี ถ้าเหงาเรามีเพื่อนนี่เจอครับ
มันกับมันมันกับมันจะพาไปกินร้านที่โคตรคุ้ม จะพาไปกินของกินแร่แร่ร้านลับๆหรือฮิตติดแกรม